ฮะเดี๋ยววันนี้เราจะพามาศูนย์ LG ฮะ พอจอดรถเสร็จปุ๊บ ก็ต้องเดินลงไปชั้นหนึ่ง เพราะว่าศูนย์ LG ของที่นี่สุขุมวิท อยู่ชั้นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมหาทางลงก่อน อ๋อนี่เป็นศูนย์อาหารนะ เอาน้อง LG PuriCare Gen 1มาซ่อม อย่างนี้ นะครับศูนย์ LG สวัสดีครับ คุณอ้นอยู่ไหมครับ อ๋ออยู่พอดี เดินนะครับ มาหาคุณอ้นเขาสวัสดีครับ ครับ นี่เจนหนึ่งครับ เอาเจนหนึ่งมาซ่อมครับ
สบายเลยครับพี่
สบายดีครับสวัสดีครับ นี่คุณอ้นครับ เราโทรมาแจ้งไว้ก่อนว่าเจนหนึ่งมันเป็นอย่างนี้
พี่กฤษดาผมขอ
คือปัญหาของเจนหนึ่งเนี่ย คือผมใช้ปกติ แล้วผมใช้เบอร์หนึ่งเบอร์สองแต่วันเมื่อวานก่อนเนี่ย ผมใช้เบอร์สาม แล้วก็ สักพักหนึ่งใช้ไป ผมก็มองกระจกว่า เอ๊ะทำไมไฟไม่ติด เพราะเจนหนึ่งมันมีไฟใช่ไหมครับ ไฟไม่ติด แต่ทำไมพัดลมยังทำงานแรงเหมือนเดิม เพราะผมใช้เบอร์สาม คราวนี้เลยผมก็เลยปล่อยให้มันหายเสร็จแล้ว เอาไปใส่กล่องอบตู้อบอะไรทั้งหมดแล้วก็ไม่หาย เพราะงั้นก็เลยโทรมาที่ศูนย์แล้วก็แจ้งศูนย์เขาว่ามันเป็นอย่างนี้ ก็เลยเอาเข้ามาในวันนี้ที่ศูนย์สุขุมวิท ที่สุขุมวิทครับ อันนี้เจ้าหน้าที่ก็ ขอเวลา 20 นาที เพื่อ ตรวจสอบดู คือเจนหนึ่งเนี่ยเราเอามาใช้ นะฮะเจ้าหน้าที่กำลังตรวจสอบหน้ากาก ก็ใช้ระบบคอมพิวเตอร์ตรวจสอบหน้ากากแล้วก็ ดึงข้อมูลในหน้ากากทั้งหมด นี้เขา สุดยอดครับ เนี่ยฮะซื้อของศูนย์ซื้อของ LG ที่ ในประเทศไทยก็ดีอย่างเงี้ยฮะ การรับประกันการตรวจสอบเขาดูแลให้หมดครับ
ขอบคุณมาก
เสร็จแล้วเหรอครับ
เสร็จแล้วครับผม
โอ้เยี่ยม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  นี่ครับ
ก็อันนี้เปลี่ยนตัวนี้ให้พี่ใหม่
ครับ ครับ
นะครับ แล้วก็พี่กฤษดาเป็นลูกค้าประจำให้ผมเห็นสายมันเก่าละ
ครับ อ๋อครับ
ผมเลยเปลี่ยนให้ด้วย
ครับโอ้โหเนี่ยครับเวอร์ของบริษัทมีประกันเรียบร้อย2 ศูนย์
อ่า ครับพี่
จากศูนย์ LG ครับเราก็มาถึงปุ๊บเราก็ ให้เจ้าหน้าที่เขาก็จะตรวจสอบโดยใช้คอมพิวเตอร์ตรวจสอบทั้งหมดว่ามันเป็นสาเหตุอะไรแล้วเขาก็จัดการเปลี่ยนแปลงให้ เราหมดเลยครับโดยแค่เซ็นลงไปตรงนี้
อ่า
<laughs> ขอบคุณมากครับครับผมขอบคุณครับ
ครับผมครับยินดีครับพี่ยินดีครับ
LG ของประเทศไทยครับ
ลูกค้าประจำ
เปลี่ยนใหม่หมดเลยเคสน่ารักเชียว เรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เปลี่ยนให้เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อย เรียบร้อย ได้ของใหม่หมดเลย ทางเจ้าหน้าที่เปลี่ยนทั้งสาย แล้วก็เปลี่ยนตัวหน้ากากให้ใหม่ได้เลยครับ เนี่ยครับ ผลของการที่เราซื้อจากศูนย์ ครับ เย้ เยี่ยม สุดยอด ได้มาแล้ว ใหม่เอี่ยม แข็งแรงเนี่ย มีประกันมันก็ดีอย่างเงี้ย <laughs> เคลมเลย